เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมถือว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยเลยนะ สำหรับการทำของทำคุณไสยใส่กันเนี่ย ใครก็ตามที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เลิกได้เลิกนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คุณอาจจะเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็ได้ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ย ทั้งหดหู่แล้วก็เศร้าสลดใจมากๆเลย ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังเรื่องนี้แบบตั้งใจจริงๆนะ คุณอาจจะเสียน้ำตาแบบผมก็ได้ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณนบที่ได้ส่งเข้ามา เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันผ่านมานานมากๆแล้วประมาณสัก30กว่าปีที่แล้ว เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2534 ซึ่งเรื่องราวอะไรก็ตามนะที่มันเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ย ส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะ เพราะว่ายุคสมัยนั้นนะมันเป็นเหมือนกับว่ายุคอนาล็อกเนาะไม่ใช่ยุคดิจิตอลเหมือนปัจจุบัน สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ทันสมัยสักเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับผีกับวิญญาณหรือว่าคุณไสยอะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่ามันจะน่ากลัวเป็นพิเศษมากกว่ายุคสมัยนี้เนาะ และถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกัน แต่ก่อนที่จะรับฟังกันเนี่ยก็เหมือนเช่นเคย ถ้าอยากจะได้บรรยากาศที่มันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนลองปิดไฟ เพื่อสร้างบรรยากาศแล้วก็ลองจินตนาการภาพไปตามเรื่องนี้ดูนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2534 เนี่ย ตอนนั้นคุณนบเขาอายุประมาณสัก 13-14 ปีเองนะ และด้วยความที่ว่าส่วนตัวคุณนบเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่เกเรแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังคนในบ้านเลย หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยพอพ่อแม่ดุด่าว่าสอน คุณนบเขาก็หัวรั้น แล้วก็หนีออกจากบ้านไปเลย หนังสือตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เรียน พูดง่ายๆว่าโดดเรียนแล้วก็ออกจากบ้านไปเลย ในตอนนั้นที่คุณนบเขาหนีออกจากบ้านไปเนี่ย ในหัวเขาก็นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งขึ้นมา เพื่อนคนนี้ชื่อว่าต้อมนะครับ ไอ้เจ้าต้อมเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณนบมาตั้งแต่เด็กๆและตั้งแต่ช่วงเรียนชั้นประถมเลย ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็เคยอยู่บ้านใกล้กันมาก่อนนะ แต่ว่าตั้งแต่พ่อแม่ของต้อมเสียชีวิตไปเนี่ย ต้อมมันก็ไม่เหลือใครเนาะเหลือแค่คุณลุงคนเดียวที่พอจะเลี้ยงดูต้อมได้ เพราะฉะนั้นต้อมก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับลุงที่ต่างอำเภอ ซึ่งบ้านของลุงเนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะจะเรียกได้ว่ามันเป็นชนบทเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าจะเข้าไปในตัวหมู่บ้านเนี้ย มันจะต้องนั่งรถสองแถว คือรถสองแถวเนี่ยนานๆเลยกว่าจะผ่านมาสักคันหนึ่ง เพราะว่ามันไกลจากตัวเมืองมากๆเลยไกลจากตัวเมืองเป็น10 โลเลยหมู่บ้านแห่งเนี้ย คราวนี้ผมขออนุญาตแนะนำลุงของไอ้เจ้าต้อมให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนนะครับ ลุงของต้อมเนี่ยแกชื่อว่าลุงศิลป์ ลุงศิลป์เนี่ยแกมีอาชีพเป็นหมอยาแล้วก็เป็นหมอธรรมอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยพอได้ยินอาชีพนี้ปุ๊บได้ยินอาชีพหมอธรรมอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะเพราะว่าอาชีพเนี้ยมันคืออะไรเพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย คือลุงศิลป์เนี่ยแกจะมีวิชาติดตัวเนาะมีวิชาอาคม ใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาลุงศิลป์แกก็จะเอายาแผนโบราณเนี่ยที่แกมีความรู้ตรงเนี้ย เอากลับไปให้ชาวบ้านกิน พอชาวบ้านเขากินยาที่ลุงศิลป์ให้ไปปุ๊บ แล้วรู้สึกว่าหายดี มันก็เลยเป็นปากต่อปากต่อๆกันไปชาวบ้านแถวนั้นก็จะรู้จักลุงศิลป์เนี่ยเป็นอย่างดีเลย แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าลุงศิลป์แกจะรักษาด้วยยาอย่างเดียวนะ เรื่องถอนของเรื่องไล่ผีแก้คุณไสยอะไรแบบเนี้ย ลุงศิลป์แกก็แก้ให้ได้ ชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยก็จะรู้จักแกกันหมดแล้วก็จะเรียกแกว่าหมอผี ก็คือหมอผีเนี่ยเราก็จะได้ยินคุ้นเคยมากกว่าคำว่าหมอธรรมหรือว่าหมอยาเนาะ คราวนี้พอถึงวันที่คุณนพเขาจะต้องเดินทางไปที่บ้านของไอ้เจ้าต้อมเนี่ย เขาก็นั่งรถสองแถวเข้าไปในตัวหมู่บ้าน ซึ่งระยะทางบวกกับรถสองแถวที่มันขับช้าๆเรื่อยๆเอื่อยๆเนี่ยกว่าจะถึงบ้านไอ้เจ้าต้อม ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงโพเพพอดีละ ตะวันเนี่ยใกล้จะตกดินพอดี พอสองแถวมาจอดที่หน้าหมู่บ้านปุ๊บ คุณนพเขาก็จะต้องเดินเข้าหมู่บ้านเนี้ยไปอีกประมาณสัก200เมตร แต่ด้วยความที่ว่าพอเดินทางมาแล้วมันก็ทั้งเหนื่อยทั้งกระหายเนาะ เขาก็เลยแวะซื้อน้ำอัดลมดื่มให้มันชื่นใจซะหน่อย ปรากฏว่าในร้านชำที่คุณนพเขาแวะซื้อน้ำเนี่ย เขาก็ไปเจอเข้ากับไอ้เจ้าต้อมพอดีเลย ตอนนั้นทั้งคู่ก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อนที่แบบไม่ได้เจอกันนานนะ คุณนพเขาก็เลยถามว่า เออต้อม เนี่ยวันนี้กูตั้งใจจะมาหามึงนะ กะว่าจะมาขออาศัยนอนกับมึงสักอาทิตย์นึงอ่ะ พอดีว่ากูทะเลาะกับคนที่บ้านว่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะไอ้เจ้าต้อมมันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมันก็ต้อนรับเป็นอย่างดี คุณนพเขาก็เลยถามว่าเออแล้วมึงมาซื้ออะไรอ่ะ ไอ้เจ้าต้อมก็บอกว่า อ๋อลุงกูให้มาซื้อธูปซื้อเทียนเนี่ย คุณนพเขาก็เลยถามต่อว่าเออแล้วลุงมึงอ่ะเป็นยังไงบ้างวะสบายดีหรือเปล่ากูไม่ได้เจอแกตั้งนานเลยล่าสุดก็ตั้งแต่เด็กๆละกูจำหน้าแกไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้เจ้าต้อมมันก็บอกว่าเออแกก็สบายดีนี่แหละ นี่อีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามึงจะไปนอนบ้านกูอ่ะ กูบอกอะไรมึงไว้อย่างหนึ่งเลยนะ ถ้ามึงเห็นอะไรแปลกๆหรือว่าได้ยินเสียงอะไรก็ตามอ่ะ มึงไม่ต้องไปทักนะ ทำเป็นไม่สนใจเข้าใจเปล่า ลุงกูเลี้ยงผีเอาไว้ แต่มึงไม่ต้องกลัวหรอกผีพวกนี้เขาไม่ทำอะไรมึงหรอกเพราะลุงกูดูแลอย่างดี แล้วอีกอย่างนึงอะ ถ้ามึงขึ้นไปบนบ้านเนี่ย ตรงกลางบ้านกูมันจะมีมุ้งกลางอยู่ มึงไม่ต้องไปทัก แล้วมึงก็ไม่ต้องมองด้วยนะ เพราะว่านั่นน่ะคือร่างของอาจารย์ของลุงเอง แกเลี้ยงเอาไว้ถ้ามึงเดินผ่านน่ะมึงก็แค่ยกมือไหว้แค่นั้นก็พอ พอเจ้าต้อมมันพูดมาแบบนั้นเนี่ย คุณนพก็ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ เริ่มรู้สึกขนลุกเริ่มรู้สึกหวั่นๆเริ่มกลัวแล้ว เพราะถ้าจะไปบ้านมันเนี่ย มันจะต้องรู้สึกตื่นเต้นแน่ๆเลย กลัวก็กลัวนะแต่ว่าจะให้กลับไปบ้านตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่าหนีออกมาแล้วเนาะตอนนั้นนะมันไม่มีที่จะซุกหัวนอนละ ก็เลยจำใจที่จะต้องไปนอนบ้านเจ้าต้อมนี่แหละ พอคุณนพเขามาถึงหน้าบ้านของเจ้าต้อมเนี่ย คือบ้านหลังเนี้ยมันก็จะเป็นบ้านไม้ยกสูง คือสภาพบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านไม้เก่าๆตามต่างจังหวัดที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละ มันก็จะออกโทรมๆเก่าๆหน่อย ห้องน้ำก็จะอยู่ใต้ถุนบ้าน ตอนนั้นเนี่ยเจ้าต้อมมันก็เดินนำขึ้นไป คุณนพก็เดินตาม พอจังหวะที่ก้าวเท้าขึ้นบันไดบ้านไปเนี่ยนะ สิ่งที่รู้สึกได้อย่างแรกเลยก็คือ มันรู้สึกเย็นวูบไปทั้งตัวเลย มันเย็นเหมือนอากาศหน้าหนาวอะ และสิ่งที่รู้สึกต่อมาก็คือ ได้กลิ่นเหม็นสาบ ไอ้กลิ่นเหม็นสาบเนี่ยนะมันเป็นกลิ่นเหมือนกับว่า กลิ่นซากสัตว์ซากศพแมวตายหนูตายอะไรแบบนั้นเลย ทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆรู้สึกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดินขึ้นไปถึงบนบ้าน พอเดินขึ้นไปถึงบนบ้านปุ๊บ สิ่งที่มันเห็นเตะตาอย่างแรกเลยก็คือ มุ้งสีขาวที่มันกางเอาไว้อยู่ตรงกลางบ้านเลย ตอนนั้นเนี่ยสายตาคุณนพมันก็ห้ามไม่ได้เนาะที่จะหันไปมองสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ข้างในมุ้ง สิ่งที่มันเห็นอยู่ข้างในมุ้งก็คือ มันเป็นลักษณะรูปร่างของชายแก่คนหนึ่ง ที่ซูบผอมหนังติดกระดูกเลยนะ กำลังนอนอยู่ในมุ้ง ในจังหวะที่คุณนพเขากำลังจ้องมองอยู่นั้นเนี่ย ไอ้เจ้าต้อมมันก็เดินมาดึงแขนแล้วก็กระซิบเบาๆว่า กูบอกมึงแล้วไงว่าอย่าไปมองไปเร็ว จากนั้นเนี่ยมันก็เดินจูงแขนคุณนพ แล้วก็เดินผ่านมุ้งนั้นไป พอเดินผ่านมุ้งกลางบ้านมาเนี่ย มันก็จะไปเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่ง ซึ่งห้องนี้มันก็จะเป็นห้องขนาดสัก 3x3 ขนาดห้องเนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เนาะ ในห้องมันจะมีโซฟาตัวหนึ่งตั้งเอาไว้อยู่มุมห้องเลย แต่ที่มันเตะตาที่สุดก็คือมันจะมีโต๊ะตัวหนึ่ง ซึ่งให้เราลองนึกถึงโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ๆหน่อยนะ แต่บนโต๊ะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เอาไว้วางอะไรหรอก มันจะมีแต่พวกพระพุทธรูป รูปปั้นกุมารทองรูปปั้นเจ้ามงเจ้าแม่อะไรก็ไม่รู้ เรียงรายเต็มไปหมดเลย ในห้องเนี่ยมันจะมีแต่กลิ่นธูปควันเทียนคละคลุ้งทั่วห้องไปหมดเลยนะ สิ่งที่เห็นอยู่ในห้องตอนนั้นก็คือ ลุงไอ้เจ้าต้อมหรือว่าลุงศิลป์เนี่ย แกกำลังนั่งหันหลังจุดธูปแล้วก็สวดมนต์ท่องคาถาอะไรของแกอยู่ก็ไม่รู้ จากนั้นพอแกสวดเสร็จแกก็ปักธูป แล้วก็หันหน้ามา ตอนนั้นไอ้เจ้าต้อมก็แนะนำคุณนบให้กับลุงศิลป์เนี่ยได้รู้จักกัน แล้วก็บอกว่าลุง เดี๋ยววันเนี้ยไอ้เจ้านบมันจะมาขอนอนบ้านเราสักอาทิตย์นึงนะพอดีมันทะเลาะกับคนที่บ้านน่ะ มันก็บอกลุงมันไปแบบนั้น ทีนี้พอคุณนบเขาได้พูดคุยกับลุงศิลป์เนี่ย คือต้องบอกว่าลักษณะท่าทางของลุงศิลป์เนี่ย แกดูต่างจากร่างทรงต่างจากหมอผีทั่วไปนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคุณนบเขาก็กล้าๆกลัวๆเนาะไม่กล้าที่จะคุยด้วยสักเท่าไหร่ แต่พอลุงศิลป์แกชวนคุยแล้วก็ได้พูดคุยกันจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าลุงศิลป์แกเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะ ทั้งการพูดการจาแกพูดจาเพราะมากเลย ดูนุ่มนวลดูยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี ต่อให้คุณนบเขาจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานก็ตามนะแต่ว่า ลุงแกก็จะพูดจาให้เกียรติแล้วก็พูดจาดีด้วยตลอด มันก็เลยทำให้ความกลัวของคุณนบที่มีอยู่เนี่ย ผ่อนคลายลงไปหมดเลย สรุปแล้วก็คือคืนนั้น คุณนบเขาก็เข้านอนตามปกติ ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น มันจะมีก็มีแค่เสียงเล็กๆน้อยๆที่ได้ยินตอนนอนกลางคืนแค่นั้นแหละ แต่ว่าก็คิดในแง่ดีว่า บ้านมันเป็นบ้านไม้กลางคืนเนี่ยมันอาจจะมีเสียงลั่นบ้างอะไรบ้างก็เป็นธรรมดา สุดท้ายแล้วคืนนั้นก็หลับไปยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น คราวนี้พอถึงเช้าวันต่อมา วันเนี้ย มันก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆที่คุณนบเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย เขาก็ได้เห็นวันนี้นี่แหละ เพราะว่าในช่วงสายๆประมาณสัก 9 โมง 10 โมงเนี่ยก็จะมีชาวบ้านบางกลุ่มก็ต่างพาญาติตัวเองเนี่ยมารักษากับลุงศิลป์ที่บ้านหลังนี้นี่แหละ ไอการรักษาแบบเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแบบนี้มันก็ธรรมดาเนาะอันนี้พอเข้าใจได้ แต่ที่มันทำให้คุณนบเขารู้สึกตกใจกลัวขึ้นมาที่สุดเลยก็คือ การรักษาแบบคนที่โดนของโดนคุณไสยอะไรแบบนี้ ด้วยความที่ว่าคุณนบเขาเป็นเด็กเนาะแล้วก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเจอแบบนี้มาก่อนเนี่ย เขาก็กลัวแต่ว่าเจ้าต้อมเนี่ยมันอยู่กับลุงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะชิน ตัวเจ้าต้อมเนี่ยมันก็ช่วยเหลืองานลุงศิลป์ที่บ้านแบบเนี้ยทุกวันนั่นแหละ พอคุณนบเขาไปอยู่ไปอาศัยเขาก็จะต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์เนาะ ก็คือบางวันเนี่ยเขาก็จะต้องปั่นจักรยานไปร้านชำไปซื้อธูปซื้อเทียนซื้อไข่ไก่บ้างซื้อขี้ผึ้งบ้าง ของใช้อะไรที่มันหมดเนี่ยคุณนบเขาก็จะวิ่งไปซื้อมาให้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง สิ่งที่คุณนบเขาไม่เคยเชื่อแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย วันนี้เขาก็ได้เห็นกับตาแล้ว คือภายในวันนั้นน่ะลุงแกใช้ให้คุณนบไปซื้อไข่ไก่สดๆมาให้หน่อย เพราะว่าแกจะทำพิธีถอนคุณไสย คุณนบเขาก็เลยรีบปั่นจักรยานไปซื้อไข่ไก่มาให้ ทีนี้พอได้ไข่ไก่กลับมาบ้านปุ๊บ กำลังจะเดินขึ้นไปบนบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยนะ ทั้งร้องทั้งกรี๊ดโวยวายเสียงดังลั่นบ้านไปหมดเลย พอคุณนพเขาเดินขึ้นมาบนบ้านเนี่ย ก็เห็นว่ามีกลุ่มผู้ชายประมาณสัก 3-4 คน พยายามที่จะช่วยกันจับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะ แต่ว่าจับกันไม่อยู่ จนคุณนพเขาก็เห็นว่าลุงสิงห์เนี่ย ท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้ใส่ขันน้ำมนต์ แล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยไปสาดผู้หญิงคนนั้น จากที่เธอร้องโวยวายดิ้นพล่านเลยเนี่ยนะ เธอก็ค่อยๆมีท่าทีที่จะนิ่งลงสงบลง ตอนนั้นลุงสิงห์แกก็บอกกับญาติของผู้หญิงคนนี้นะว่า เนี่ย อีหนูคนเนี้ยมันโดนของมานะ แล้วมันก็มีผีแฝงอยู่ในกระดูกสันหลังมันด้วย ซึ่งทางญาติๆอ่ะเธอก็ตกใจนะ เพราะว่า มันก็จริง เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เธอเวลาเธอเดินน่ะเธอเดินหลังตรงไม่ได้ เธอจะเดินงอเหมือนคนแก่ตลอดเลยยืดหลังตรงไม่ได้ ตอนแรกทางญาติๆก็คิดว่ามันเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับกระดูกสันหลังหรือเปล่า แต่ว่าพอไปตรวจไปเช็คดูให้หมอตรวจดูเนี่ย มันก็ปกติทุกอย่างนะ ทางญาติเนี่ยอยากจะให้คุณหมอเขาผ่าตัดแต่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะผ่าตัดให้ได้เพราะว่าตรวจไม่เจอว่ามันเป็นอะไรมันก็เลยวินิจฉัยไม่ได้ก็ผ่าตัดไม่ได้ ทางคุณหมอเนี่ยก็ได้แต่ให้ทางญาติๆเนี่ยกลับมาที่บ้านเพื่อทำกายภาพบำบัดแค่นั้นเลย จนกระทั่งมาได้ยินจากปากลุงศิลป์เนี่ยแหละว่า ผู้หญิงคนเนี้ย เธอโดนของมานะแล้วก็มีวิญญาณเนี่ยแฝงอยู่ในกระดูกด้วย แต่ลุงศิลป์แกก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเดี๋ยวยังไงแกจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย จากนั้นลุงแกก็บอกให้คุณนพเนี่ยเอาไข่ไก่ที่ซื้อมาเนี่ยเอาไปให้แกหน่อยแกจะทำการถอนของ จากนั้นแกก็หยิบไข่ไก่ธรรมดาธรรมดาใบหนึ่งเนี่ยนะ ลูบไปตามเนื้อตามตัวของผู้หญิงคนนี้ ตอนที่ลูบไปเนี่ยคุณนพเขาก็เห็นกับตาเลยนะว่า ตามเนื้อตามตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันปูดมันบวม แล้วก็เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างวิ่งไปวิ่งมาอยู่ภายใต้ผิวหนังอะ พอลุงแกท่องคาถาเสร็จไล่เสร็จปุ๊บ แกก็ตอกไข่ออกมา เชื่อไหมครับเพื่อนๆว่าไข่ไก่สดๆที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ มันกลับกลายเป็นไข่ที่ตอกออกมาแล้วเน่าไปหมดเลย ไข่เนี่ยมันเน่าจริงๆนะเพราะว่ามันตอกออกมาเนี่ยมันเป็นสีเขียวๆดำๆเป็นน้ำเหลวๆมีฟองเต็มไปหมดเลย แล้วมันไม่ใช่แค่ใบเดียวนะ มันเป็นทั้งหมด 6-7 ใบเลยอะ ก็คือถ้าคุณนพเขาไม่เห็นกับตาตัวเองเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเลยนะว่า เรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงๆหลังจากนั้นลุงแกก็เอาถังน้ำมนต์มาแล้วก็ท่องคาถาอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ แล้วก็บอกให้ทางญาติๆของผู้หญิงคนนี้ จับกรอกปากผู้หญิงคนนี้ซะแล้วก็บังคับให้กลืนลงไป ซึ่งตอนแรกผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ไม่ยอมนะเธอก็ขัดขืนกินเข้าไปแล้วก็บ้วนออกมากินเข้าไปก็บ้วนออกมา ญาติเนี่ยก็ทุลักทุเลจับกอกปากก็แล้วบังคับก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ว่ามันก็ดูทุลักทุเลลำบากไปหมด แต่ลุงเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องจับกอกปากแล้วก็บังคับกลืนให้ได้ สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้ ก็กลืนลงไป จากนั้นเนี่ยพอเธอกลืนเข้าไปปุ๊บเธอก็อ้วกออกมา แต่อ้วกที่มันอ้วกออกมาเนี่ยนะ มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปหมดเลยอะ มันเหม็นจนอธิบายไม่ถูกเลยนะว่ามันเหม็นอะไร มันเหม็นถึงขั้นที่ว่าคุณนบเนี่ยจะต้องวิ่งลงไปอ้วกข้างล่างบ้านเลยอะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆหลังจากที่ลุงแกช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้จนรู้สึกว่าเธอสงบลงแล้วเนี่ย ก็ดูว่า ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นเว้ย ลุงแกก็เลยบอกกับญาติๆของผู้หญิงคนนี้ไปว่า วิญญาณที่แฝงอยู่เนี่ยเอาออกให้แล้วนะ แต่ว่าของที่โดนเนี่ยมันโดนมาเยอะเกิน วันนี้เอาออกให้จนเกือบจะหมดแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังคงเหลืออยู่นิดหน่อย แต่ว่าวันนี้ทำได้แค่นี้แหละเพราะว่าไม่งั้นอีนางหนูเนี่ยมันจะไม่ไหว ลุงแกก็บอกให้ญาติๆเนี่ยดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็แล้วกัน บังคับให้กินน้ำมนต์ที่ลุงแกให้ไป ผสมน้ำอาบแล้วก็ดื่มกินทุกวัน ยิ่งอ้วกออกมาเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีแล้วอาการดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นยังไงเนี่ยค่อยมาว่ากันแต่ว่าวันนี้ทำได้แค่นี้แหละ อาการไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีอะไรที่มันต้องน่าห่วงละ ตอนนั้นทั้งญาติๆแล้วก็รวมถึงผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ก้มกราบลุงศิลป์กันทุกคนเลยนะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าลุงศิลป์เนี่ยแกช่วยเหลือให้ฟรีนะไม่เก็บเงินไม่เก็บทองไม่คิดเงินเลยแม้แต่บาทเดียว พูดง่ายๆว่าลุงศิลป์เนี่ยแกของจริงแกไม่ได้หลอกลวงชาวบ้านแน่นอน แต่ที่แกอยู่ได้ทุกวันก็คือว่า ชาวบ้านคนไหนก็ตามที่มาขอความช่วยเหลือจากแกเนี่ยนะ เขาก็จะเอาเงินใส่พานบริจาคเป็นสินน้ำใจ บางคนก็20 บาทบ้าง50 บาทบ้าง100บ้างอะไรแบบนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องมาเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสน พอเหตุการณ์ในวันนั้นที่คุณนพเขาได้เห็นมากับตาเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึก ประหลาดใจนะว่า เรื่องแบบเนี้ยมันมีอยู่จริงๆนะ พอตกเย็นเขาก็ไปนั่งคุยกับลุงศิลป์ว่า ลุง ผมถามอะไรหน่อยสิ ลุงทำอาชีพแบบเนี้ยลุงไม่กลัวเหรอครับ สิ่งที่คุณนพเขาได้คำตอบจากลุงศิลป์ก็คือ 1. สีหน้าแววตาของลุงศิลป์เนี่ย จากที่เป็นคนดูยิ้มแย้มดูร่าเริงแจ่มใสเนี่ยนะ พอเจอคำถามนี้เข้าไปปุ๊บ สีหน้าลุงแกก็ดูเหม่อดูลอยดูเศร้าๆแกก็ตอบมาว่า กลัวสิ เป็นใครจะไม่กลัวบ้างล่ะ แต่ลุงจะทำไงได้อะลุงรับขันมาแล้ว มันถูกส่งต่อมาจากพ่ออีกทีนึง จะไม่รับไว้ก็ไม่ได้เพราะพ่อบังคับว่าให้ช่วยเหลือชาวบ้าน คุณนพเขาก็เลยถามว่า เอ้า ลุง แล้วลุงทำมาขนาดเนี้ยลุงยังจะกลัวอะไรอีกอะครับ ลุงแกก็เลยเล่าให้ฟังว่า ไอ้ของแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสายขาวหรือว่าสายดำก็ตามแต่ มันไม่ดีทั้งนั้นแหละมันเป็นกรรมของใครของมัน สักวันหนึ่งเนี่ยเราเองก็ต้องโดนของพวกเนี้ยเข้าตัวจนได้ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามเราหนีมันไม่พ้นหรอก ลุงเองก็เกือบตายมาหลายครั้งหลายคราแล้ว แต่ว่าก็โชคดีที่ยังรอดมาได้ แต่ลุงก็คิดว่าอีกไม่นานหรอกวันใดวันหนึ่งมันเป็นวันของลุงเนี่ย ลุงก็ต้องเจอแล้วก็ต้องรับให้ได้กับสิ่งที่มันจะมาถึง คุณนพเขาก็เลยถามว่าลุงแล้วลุงอ่ะเคยเจออะไรมาบ้างอะครับ ลุงแกก็เล่าให้ฟังว่า พอเราแก้ของให้เขาไปเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราไปยุ่งวุ่นวายกับของพวกเนี้ย พอเจ้าของคนที่มันทำของใส่เนี่ยนะมันรู้ว่ามีคนแก้ได้ มันก็ส่งของมาอีกส่งมาแกล้งเราโดยตรงมาขัดขาเรามาทำให้เราไม่เป็นอันกินอันนอน แล้วของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันส่งมาเนี่ยมันก็มีวิชาด้วยกันทั้งนั้น ก็สู้กันจนเหนื่อยเลยบางวันก็หลับไม่ลงกินข้าวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบทรมาน แต่ว่าใครก็ตามที่มาทำของใส่ลุงเนี่ย ลุงก็แค่ไล่กลับไปแต่ว่าไม่ได้คิดจะทำของกลับคืนใส่หรอก ลุงก็ได้แต่ภาวนาสวดมนต์แผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณที่ถูกส่งมาเนี่ย ก็ขอให้ผีพวกเนี้ยได้รับบุญเยอะๆจะได้ไม่ต้องไปเป็นทาสของไอ้หมอผีที่มันคิดไม่ดีพวกนั้น ดวงวิญญาณพวกนี้เขาก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกแต่ว่าเขาโดนบังคับมาโดนถูกส่งมามันก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ จำไว้นะนบ อย่าไปยุ่งกับของพวกนี้เด็ดขาด รุ่นลุงจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วลุงจะไม่ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับไอ้เจ้าต้อมมาแล้ว คุณนพเขาก็เลยถามว่าอ้าวลุง แล้วถ้าลุงไม่ส่งต่อเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมครับ ลุงแกก็บอกว่า มันก็จะจบที่ตัวลุงนี่แหละ ถ้าไม่ตายก็อาจจะเป็นบ้า เพราะของพวกนี้มันจะเข้าตัวเอง แล้วก็จำไว้อีกอย่างหนึ่งนะอันเนี้ยสำคัญ ให้ทำดีไว้เยอะๆ กับพ่อกับแม่เนี่ยสำคัญมาก ไม่ว่าท่านจะดุจะด่าเราแค่ไหนก็ตาม นั่นหมายความว่าท่านรักเรา ถ้าท่านไม่แคร์เราท่านไม่สนใจไม่รักเราจริงๆเนี่ย ท่านไม่ดุไม่ด่าไม่เตือนเราหรอก ท่านคงไม่หาข้าวหาน้ำเอาเงินค่าขนมมาให้เรากินหรอก ถ้ากลับไปบ้านครั้งเนี้ยไปขอโทษไปขอขมาท่านซะ เราเป็นเด็กอยู่เชื่อฟังท่านไว้เถอะ วันใดวันหนึ่งเราโตขึ้นมาเนี่ยเราจะเข้าใจทุกๆอย่างที่ลุงพูดเองนั่นแหละ บาปบุญมันมีอยู่จริง เองก็เห็นกับตาแล้วไม่ใช่หรอ พอคุณนพเขาได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกทั้งกลัวแล้วก็ขนลุกในเวลาเดียวกันนะ กลัวในสิ่งที่ลุงแกเล่าให้ฟังว่าของพวกเนี้ย สักวันหนึ่งมันก็จะต้องย้อนเข้าตัว แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะกลับบ้านเหลือเกินอยากจะไปขอโทษพ่อแม่ที่ทำไม่ดีเนาะ ในช่วงเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่คุณนพเขาพักอาศัยอยู่ที่บ้านลุงศิลป์เนี่ย ก็จะเห็นว่าลุงแกก็สวดมนต์ ช่วยเหลือกลุ่มคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือแบบเนี้ยทุกวันเลย จนกระทั่งพอถึงกำหนดที่คุณนพเขาจะต้องกลับบ้านเนี่ย เขาก็ทำการล่ำลาเพื่อนล่ำลาเจ้าต้อมแล้วก็ไปก้มกราบลุงศิลป์ ทั้งกราบแล้วก็ทั้งกอดเลยนะเพราะว่าคุณนพเนี่ยรู้สึกว่ารักลุงศิลป์มากๆเลย จากตอนแรกที่กลัวๆบ้านหลังเนี้ยกลัวทั้งบ้านกลัวทั้งลุงศิลป์เนี่ย แต่ว่าตอนนี้คุณนพเขาก็ได้คำสอนดีๆจากลุงศิลป์หลายอย่างเลย พอคุณนพเขากลับมาที่บ้านเจอหน้าพ่อหน้าแม่เนี่ยเขาก็ร้องไห้แล้วก็เข้าไปขอโทษขอขมานะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำตัวไม่ดีเลยเป็นเด็กเกเรมาตลอด แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะว่าเนี่ยแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่ เขาก็ต้องให้อภัยลูกให้โอกาสลูกได้ปรับตัวเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ตอนนั้นคุณนพเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะ แต่หลังจากนั้นมาประมาณสัก2 ปี ทางบ้านคุณนพเนี่ยก็ได้มีเหตุจำเป็นต้องย้ายจากร้อยเอ็ด ไปทำงานที่กรุงเทพ ซึ่งคุณนพเขาก็ต้องตามที่บ้านไปอยู่กรุงเทพไปตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยตั้งแต่เรียนมัธยม จนเวลาเนี่ยอยู่ไปเป็น10 ปีเลยอยู่กรุงเทพเป็น10 ปีตั้งแต่เรียนมัธยมจนกระทั่งทำงาน ตอนนั้นคุณนพเขาก็อายุประมาณสัก20กว่าๆแล้วล่ะประมาณสัก22 23ประมาณนี้ ด้วยความที่ว่าพอเริ่มทำงานเริ่มมีเงินเนี่ย ก็คิดถึงเพื่อนขึ้นมาคิดถึงไอ้เจ้าต้อมมานะ แต่ว่าตั้งแต่แยกย้ายกันมาตอนนั้นเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็ไม่เคยเจอหน้าเจ้าต้อมอีกเลยนะ เบอร์มือถือก็ไม่มีเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีเบอร์มือถือที่มันสามารถติดต่อกันได้นะ คุณนพเขาก็คิดถึงทั้งเพื่อนคิดถึงทั้งลุงศิลป์ด้วย เขาก็เลยตัดสินใจ ตั้งใจว่าจะขับรถไปหาเจ้าต้อมเนี่ยที่บ้านมันที่ร้อยเอ็ดเลย แต่ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านเจ้าต้อมเนี่ย คุณนพเขาก็ตกใจ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมาผิดบ้านหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ใช่มาถูกแล้ว ที่ตกใจเนี่ยก็เพราะว่าไอ้บ้านไม้หลังเนี้ยที่ตัวเองเคยมาเหยียบเคยมาพักอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ย ตอนเนี้ยมันกลับกลายเป็นบ้านร้าง คือมันจะเรียกว่าบ้านก็ไม่ได้เนาะต้องเรียกว่าเป็นซากปรักหักพังมากกว่า เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเหลือแต่ซากเหลือแต่ตอ ตัวบ้านที่เป็นไม้เนี่ยมันโดนรื้อโดนเลาะไปหมดแล้ว ด้วยความสงสัย คุณนพเขาก็เลยไปถามกับคนในละแวกแถวนั้นว่า บ้านหลังเนี้ยเขาย้ายไปไหนแล้ว เพราะว่าอย่างไรก็ตามชาวบ้านแถวนั้นจะต้องรู้จักบ้านลุงสิงห์ทุกคนแน่นอน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแกคอยช่วยเหลือคนแถวนั้นเอาไว้เยอะเนาะ สิ่งที่คุณนพเขาได้ยินจากปากที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่า เขาบอกว่าเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย ลุงศิลป์ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร คือแกเพ้อจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บางวันก็ไปคุ้ยขยะบ้างบางวันก็คุยกับหมาบ้างพูดคนเดียวคุยคนเดียวบ้าง ชาวบ้านจะไปให้ความช่วยเหลือเนี่ยลุงแกก็ตวาดตะเพิดไล่ชาวบ้านออกมา คือพูดง่ายๆว่าตอนนั้นน่ะดูเหมือนกับว่าลุงศิลป์แก สติไม่ดีแล้วเหมือนเป็นบ้าสติไม่ดีไปแล้วนะตอนนั้น แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ได้รังเกียจนะ ก็พยายามที่จะเอาข้าวมาให้พยายามที่จะช่วยเหลือพยายามที่จะหาอะไรมาให้ลุงแกกิน แต่ว่าลุงเนี่ยแกไม่กินของที่ชาวบ้านเอามาให้ ต้องไปคุ้ยขยะบ้างกินของในขยะกินอาหารที่มันเน่าเสียบ้าง จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นน่ะมันเป็นคืนสุดท้ายที่ชาวบ้านเขาได้เห็นหน้าลุงศิลป์ เพราะว่าหลังจากนั้นมาลุงแกก็หายจากหมู่บ้านเนี่ย หายหน้าหายตาไปเลยนะประมาณสัก 4-5 วัน จนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มีคนไปเจอศพแกนอนเสียชีวิตอยู่ในคูคลอง คือศพเนี่ยน่าจะสันนิษฐานว่าแกน่าจะจมน้ำและศพมันก็ขึ้นอืดมา จนมันลอยไปติดอยู่กับท่าน้ำมันนะ ส่วนหลานชายของแกก็คือเจ้าต้อมเนี่ย ตั้งแต่ลุงศิลป์แกสติสตังไม่ดี ชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าต้อมอีกเลย เขาก็ไม่รู้ว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยเหตุการณ์มันเป็นแบบเนี้ยไอ้เจ้าต้อมมันหนีไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าต้อมญาติก็ไม่มี มีแค่ลุงศิลป์คนเดียวแค่นั้นแหละจะติดต่อใครถามใครก็ไม่ได้ จนสุดท้ายแล้วจากวันนั้นถึงวันเนี้ย คุณนพเขาก็ไม่เคยเจอหน้าเจอตาทั้งสองคนนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลุงศิลป์ที่เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าจะเป็นต้อมที่หายออกไปจากหมู่บ้านเนี่ย จนทุกวันเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าทุกวันเนี้ยต้อมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่คุณนพเขารู้แน่ๆเลยก็คือ สิ่งที่ลุงศิลป์ต้องมาเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นอย่างที่แกเคยคุยกันเอาไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วนั่นแหละว่า เมื่อวันใดวันหนึ่งมันมาถึงวันของลุงเนี่ย ลุงก็ต้องเจอแบบนี้นี่แหละ ถ้าไม่เป็นบ้าก็ต้องตาย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่ลุงแกเป็นแบบเนี้ย เพราะแกไม่ยอมส่งต่อวิชาให้กับไอ้เจ้าต้อมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้คิดเอาเล่นๆแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือคุณนพอ่ะพอเขาได้รู้ข่าวคราวทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณลุงแล้วก็ตัวเจ้าต้อมเนี่ย เขาก็เสียใจที่สุดเลย เพราะเขาคิดถึงเพื่อนแล้วก็คิดถึงลุงศิลป์มากที่สุดเลย แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าติดต่อเจ้าต้อมไม่ได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนพเขาได้ไปเจอมานะครับเกี่ยวกับการทำของทำคุณไสย ต่อให้มันจะมีวิชาแค่ไหนก็ตามเนาะ สุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขวี้ยงงูไม่พ้นคอ มันก็แว้งกัดเราอยู่ดี คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันน่าเศร้ามากๆเลยนะ คือลุงศิลป์เนี่ยแกเป็นคนดีแกช่วยเหลือชาวบ้านคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา แต่ผมมีความคิดที่ว่าสิ่งที่ลุงแกเจอแบบเนี้ยแกเป็นบ้าหรือว่าแกตายเนี่ย ผมคิดว่าแกน่าจะโดนคุณไสยมนต์ดำจากคนที่แกแก้ของแก้วิชาไปมากกว่า ผมรู้สึกว่าไอ้คนพวกนั้นน่ะมันน่าจะทำของใส่ลุงเนาะ พอลุงแกเจอแบบเนี้ยเข้าทุกวันทุกวันมันก็เหมือนกับว่า แกก็สติแตกเหมือนเพ้อไปเองอะไรไปเองมากกว่า แต่ถึงยังไงก็ตาม วันหนึ่งเนี่ยลุงแกก็เป็นคนพูดมากับปากตัวเองนะว่า วันใดวันหนึ่งลุงแกก็จะถึงจุดจบชีวิตตัวเองแบบนี้นี่แหละ เรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวเนาะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับ สิ่งที่คุณนพเจอมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยเจอมากับตัวเองหรือว่าเป็นคนรู้จักเนี่ย ก็แชร์ประสบการณ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกัน เพราะว่าผมเนี่ยชอบอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็จะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องมาเล่าครั้งต่อไปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยครับ